Booga booga! <laughs>
สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้พบกับผมมาโดยระเบิดแค่นะครับ วันนี้ผมมาเล่นเกม Slendytubbies ภาค 3 นะครับ และวันนี้ผมมีแขกรับเชิญพิเศษครับชื่ออะไรครับ
นี่ครับ
โอเคครับไปกันเถอะครับภารกิจของเรานะครับก็คือตามหาคัสตาร์ดนะครับจำนวน 24 อันนะครับในเวลาที่กำหนดนะครับ ไปกันเลยครับคุณ ชื่ออะไรครับ
ดัมมี่ครับ
ดัมมี่โอเคเราไปกันครับผู้คัสตาร์ดไปกันเลยเก็บเก็บเก็บ
เฮ้ยแย่งเก็บเหรอ เจอเอาเจอเอา
ก็ใช้ค่ะก็ใช้ค่ะทำไมอ่ะ
ไม่ได้แบบฝนตกวะ
ไม่น่ากลัววะพี่อยู่ด้วยดิ
เอ้ยปิดไฟไหมเดี๋ยว
เอาพี่ดิ
แป๊บนึงนะ โอเคไป
คิดว่ากูกลัวเหรอผีตัวเดียวเนี่ยผมไม่กลัวหรอกครับ
ไอ้ที่พูดเสียงปกตินี่คือพี่ตัดเหรอ
ใช่ใช่ใช่ประมาณนั้นหรือบางทีไม่ต้องตัดเลย
โอเค
ขี้เกียจ เวลากูตกใจระวังเสียงแม่นออกนะกูไม่กรี๊ดแต๋วแตก กูเป็นคนไม่กรี๊ดแต๋วแตกเหมือนคนอื่นเขา
โอ้
Are you sure about that?
โนะ เอาไม่มานะ
ก็ไปต่อสิไอ้ไปตามทางถนนดีกว่า
เอ๊ะ มาช่วยสิมาด้วย
ไปแล้ว ไม่รอหรอก
พี่ผมไม่อยากอยู่หลังอ่ะ
ก็มาข้างหน้ากูดีน้ำหน้ากูไปเลย
ใช่น่ากลัว
ใช่ดิไม่น่ากลัว กูยังกลัวเลยตอนนี้กูขำสั่นเลยเนี่ย ในวันที่ฝนตกนอกหน้าต่าง
มีฝนตก ไหลลงที่หน้าต่าง
อยู่หลังกันไหมเนี่ยโอเค
พี่ผมกลัว
กูก็กลัวดิ กลัวคนเดียวเหรอกูก็กลัวนะเว้ย โอ้โหมิกกี้
ไม่ใช่
เฮ้ยเราจะทำด้วย
พี่เราไปดูด้านหลังได้ไหมผมกลัวไม่อยากหันหลังเลยอ่ะ ผมกลัวพี่
เฮ้ยเป้าหมายแบบพุ่งชน
เออ
ไปเก็บทางซ้ายหน่อยเดี๋ยวเราไปเก็บทางขวา
ไอ้คัดตาไป เออ
เก็บทางซ้ายหน่อย
โอเคโอเค
ไปค่อยๆไปค่อยๆไปนั่นแหละ เฮ้ย ไม่มีอะไร ผีมันอยู่ไหนวะ อยากซัดหน้าว่ะ
อยาก อีก
อยากงัดหน้าว่ะ เบื่อแล้วช้อนกลางอยากโดนช้อนแกงว่ะ
สวัสดีครับผมแจ็คแป๊บโฮอยากจะโดนอยากโดนช้อนแกงอยากโดนแทงแล้วไปโผล่ลง
พี่กลัวอยู่คนเดียวอ่ะไม่อยากเดินนำเอ้ยไม่อยาก
กูก็กลัว
ไปเร็วไปเร็วเวลาเราตั้ง17 นาทีนะ แต่แม่งด่านโคตรกว้างเลยเนี่ย โอ้เจอแล้ว
เดี๋ยวผมกลัว
ผมก็กลัวครับ เฮ้ยเชี่ยเจอแล้ว
ไม่เลยนะพี่
อ๋อบาทีเรทับปี้ เข้าทางไหนอะ
พี่ทำนี้ ไอ้ เขียว
เขียวโอ้มึงซีดนะ ป้ามาละ
พี่เสียงอะไรอะ
เป็นไรอ่ะ
ไม่รู้ดิ ไปกันต่อเหอะอย่าไปกลัวอย่าไปกลัว
เนี่ยน่ากลัวนะ
เออแม่งเสียงฟ้าฝนโคตรดังเลยแล้วเสียงกรี๊ดจะเหลือเหรอ
พี่แล้วปิดไฟอ่ะ
นี่ไง
อีบอี
ก็มืดดิ
มันทางเมืองนี่มา
ฮะ
ไม่รู้สิ คำตาอยู่ไหนวะ
หายใจเสมอ
เนี่ย
อี
ผมเคยผมบาดใจ
ไว้คำคมบาดตูด
อยากเจอที่เป็นพี่จังเลย อยากเจอไอ้พวกอยากเสียสลาม
อยากเจอเหมือนกันครับอยากโดนช้อนแกงว่ะ
ทำไมอะ ฉันมาเขากินคอฉันมาคอคอ
โอเคเปลี่ยนทางเปลี่ยนทางนี่มันทางตัน อะไรเหรอ
พี่ผมเห็นอะไรอ่ะ
ไหน
ขวาหรือผมตาฝาดไปเองวะเห็นม่วงๆอ่ะ
เฮ้ยชิบหายแล้ว เปลี่ยนทางดีรออะไรอ่ะ
พี่เห็นป่ะพี่เห็นมีเห็นป่ะ
ไม่เห็น
ผมเห็นเหมือนม่วงๆเดินเดินผ่านๆเลยอ่ะ
ก็วิ่งดีตัวใหญ่ปะ
ตัวเล็กๆมั้งผมตาฝาดไปเอง ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวหลอดไปเองหรือเปล่า
ไปแล้วจ้า ไอ้กูคิดถูกไหมที่เล่นด่านนี้เนี่ย
แล้วโห
แม่งโคตรมืดเลยอ่ะ
เสียงเงินไหมงานนี้เหี้ยเสียงมัน หรอ พี่หยุดมันทำไมอะเมื่อกี้
อ่ะลดเสียง ลดเสียงฟ้าฝน
อืม พี่ขนลุกไหมเสียงไม่คนวิวอ่ะพี่
เออโคตรพิ้วจริง
ไปอีกแล้ว
จับ กูตกใจหมดไอ้เหี้ย
ไม่เอาเจ็บขาเลย
โอ้โห
ไม่หายากชิบหายเลยเนี่ยตั้ง13 อัน
พี่
อะไรเหรอ
จะอยู่ด้านบนนี้นะ
กูไปแล้ว รอกูด้วย
ไปหายไปไหน รีบลงมาเก็บคัดการสิ
ไม่อะไม่ลง มาลงกันเถอะไอ้เหี้ย
ผมเอ๊ะ อี
เจ็บ
อีเราพีจะเอาโดนไล่เหรอ
ไม่เจ็บ ตกที่สูง
อ๋อ
พี่
ไอ
ผมกลัวผมกลัวคนเดียวเลยกลัว พี่ออกมาแล้วพี่
2,000 years later.
อ้าวแม่งทางตัน
พี่รีบหาคำตอบเร็วๆพี่
อะไรเหรอ
พี่รีบหาคัตตาร์เร็ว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 ดิ
โอ้โห
ผมปวดขี้จะไปขี้
เอาปวดขี้อีก โอ้
เออ
ไม่เนอะ โอ้ โอ้
พูดตรงๆนั่นแหละไม่อ้อมเว้ย พี่
ว่า
เอ เอ ไอม่วงอยู่ในแมปหรือเปล่าวะพี่ผมยังไม่เห็นมันเลย
กูนึกว่าหายไปไหนเอาหลังนี้เอง
เฮ้ยพี่คัตตาร์คัตตาร์
เอาไปเก็บให้หน่อย
อืม
เดี๋ยวเราดูผีให้ลาดตระเวนให้
ผมอยากเห็นเพชร อยากเห็นไอ้ม่วงหลบหลังต้นไม้วะ
แล้วมันก็จะพาเราไปโขดหินนะดิ เฮนูอะ
ไหนวะ อะ
เฮ้ย เฮ้ยถอยถอยถอยเลย
อะ อะไรพี่อะไร
เฮ้ยลางสังหรณ์บอกว่ามันอยู่ตรงหน้ากู เอ๊ะเดี๋ยวจะไปตามลางสังหรณ์บอก
ไปตามหลักหลังหอก่อนดีกว่า
อ่ะชิบหายแล้วจับกูจำทางไม่ได้ แม่งถอยอัตโนมัติเลย สมองกูสั่ง ที่ตั้ง2 นาที 20 วิแล้วแม่งจะหมดเลยเนี่ยแม่งกระต่ายยังหาไม่เจอเลยโอ้เวลา
พี่ ไม่ต้องไปหาคัตตาร์เลยไปจุกผีไป
โอ้โหจูผีโคตรเย้ยอ่ะ
เนี่ยผมคลิป
เอาล่ะขอโทษนะครับท่านผู้ชมที่ผมเก็บคัตตาร์ไม่หมดนะครับ
หา ไอ้ม่วงไม่เจอเลยทำไงดีครับ
ใช่ครับไม่หาไอ้ม่วงไม่เจอเลย
เวลาจะหมดแล้ว
พี่ ไม่เก็บคัตตาร์แล้วไหมพี่ไปหาไอ้ม่วงไหม
ไปวิ่งเล่นในบ้านเอ้ยนี่ไง
น่ะเอ้า ไม่เห็นก็ได้ไงล่ะ
ชิบหาย
พี่ไป
โอ้ยเหี้ยกูตกกระจายไป
วิ่งเล่น ไปวิ่งเล่นกันในบ้านมั้ย ไอ้พี่ไอ้เหี้ยบักโง่
ฮะ
พี่แม่งบักอยู่ มาเหรอ
โอเคครับในเวลาอีก50 วิแม่งเอ้ยเบะม่วงก็ไม่เจอ
พี่ผมลองวิ่งวิ่งวนนะวิ่งวนนะ
วิ่งวนทำไมหรอ
ไม่ไม่ อยากเจอไอ้ม่วงวิ่งวนก็ได้เจอมันดังดังดังไง
อ๋อ เอาจริงมันไม่น่ามา ไอ้เหี้ยไม่เจอเบะม่วงจริงๆอ่ะ
เกม
เกมแล้วโอ้ย
ไม่เกม
ฮะ
เกมไอ้เหี้ย
อะไรนะ
เกมมาจอก
เออไม่เจอเบะม่วงเลยอ่ะ ไม่แพ้แล้วเออ
อ่ะ เอา เอาเลย ไม่เจอไอ้ม่วงเลยงงจังเลยครับ
แม่งไม่เจอเลยอ่ะเอาละครับถ้าเกิดใครชอบแบบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามผมด้วยแค่นั้นแหละ
One, two, three.